Girl, you're the bomb. Got me rocking bombers. Yeah, you're the one. When I'm talking numbers.
สวัสดีครับ สวัสดีครับ พี่น้องนักลงทุนทั้งหลายนะครับ วันนี้วันที่หกอ่าวันอะไรครับเนี่ยวันที่ห้าใช่ไหมห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ เมื่อวานนะครับ วันเมื่อวานเมื่อวานวันพฤหัสนะครับ วอลลุ่มหนึ่งแสนสองหมื่นล้านนะครับ ดันหุ้นขึ้นไปสามสิบแปดจุดนะครับ ส่วนวันนี้เมื่อเช้าเปิดมาดูนิ่งๆช้ำๆนะครับ เหมือนไม่ไปนะครับ แต่พอเปิดมาตอนบ่ายสามนะครับอ่าอย่างที่เห็นนะครับ บวกมา ยี่สิบสี่ จุดนะครับ นำโดยกลุ่มน้ำมันนะครับอ่าแต่อันดับหนึ่งน้องแบมนะครับอันดับอันดับหนึ่งน้องแบมนะครับยี่สิบสี่บาทสี่สิบตังค์นะครับ จะใกล้จะแตะยี่สิบห้าแล้วนะครับยี่สิบห้าแตะยังไม่ นะครับมาเช้า น้องแบมยี่สิบสี่บาทสี่สิบตังค์นะครับปตทสี่สิบบาทนะครับ เห็นไหมครับ คนที่หลับไปสักสอง สองเดือนนะครับ ตื่นขึ้นมานะครับ จะไม่รู้สึกว่าหุ้นมันลงเลยนะครับปตทจะสี่สิบสี่บาทใช่ไหมลงไปเหลือยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดบาท นี่กลับขึ้นมาสี่สิบบาทแล้วนะครับ พี่เทพเราจะลงไปหกสิบกว่าบาทนะครับ เอส ซี บี ลงไปหกสิบบาท นี่ขึ้นกลับมาจะเก้าสิบบาทนะครับ แล้วก็ K-Bank K-Bank ตอนนั้นแปดสิบบาทเนี่ยโหเหมือนแบงก์จะจะเจ๊งเลยนะครับอ่า บี บี แอล นะครับร้อยหนึ่งย่ำฐานกันอยู่ตรงนั้นนะครับ บอกบอกแพงแพงแพงนะครับ ทุกคนบอกแพงนะครับ ตอนนี้ขึ้นมาหนึ่งร้อยยี่สิบหกบาทแล้วนะครับ ก็ประมาณ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ รวมปันผลก็เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในปีนี้นะครับ ซี พี โอ มาช้าๆนะครับ แต่มาแบบมั่นคงหน่อยนะครับ ก็ เจ็ดสิบสาม บาทนะครับ วันนี้ปตท จี ซี มา ห้าสิบเอ็ด แล้วนะครับ อ่า พี ที ที จี ซี ห้าสิบเอ็ด นะครับ อ่า จากทุนผม สี่สิบเจ็ด บาท แล้วรูดไป ยี่สิบสอง นะครับ แล้วนี่ขึ้นมานะครับ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับ อินทัชก็ ห้าสิบหก บาท ยังไม่ค่อยไปไหนนะครับ วันนี้หุ้นยูมาแล้วครับ อ่า จัสมินนะครับ จัสมินนะครับ ขึ้นนะครับ สุดหล่อ เขาบอกหล่อใช่ไหมครับ ตัวนี้หล่อ อ่า ทรู ครับ เจ้า ทรู มานะครับ เอ โอ ที วันนี้ย่อนะครับ นิดนึงนะครับ นะครับ ท็อป อ่า เห็น ท็อป ห้าสิบ บาทนะครับ วันนี้บวก สาม บาทนะครับ หกเปอร์เซ็นต์ กว่านะครับ นะครับ จี พี เอส ซี ก็มาจะ แปดสิบ บาทแล้วนะครับ ก็โหผู้ยังไงครับนี่ ทำไงดีครับ มันชนมันไม่ลง มัน มัน มันไม่ชน หนึ่งสามเจ็ดห้า นะครับ ไม่ ไม่ชน หนึ่งสามเจ็ดห้า มันกระโดดข้ามมา หนึ่งพันสี่สิบ แล้วมากระโดดมานี่เลยครับ วิ่งต่อ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบห้า จุดนะครับ ดูกันไปต่อนะครับ ว่าจะเอาไงต่อ ใครรับช่วงต่อ ใครจะส่งไม้ต่อนะครับ อ่าดู ticker วิ่งหน่อยนะครับชัยโย ที พี ไอ พี พี นะครับโรงไฟฟ้านะครับ ปันผลจะถ้าปันผลได้อย่างนี้ดีเลยครับ พี พี นะครับ ที พี ไอ พี พี นะครับ ถ้าปันผลนี่ได้แบบนี้ทุกปีทุกปีราคาที่ลงมานี่ถือว่าโอเคเลยครับ จี จี ซี นะครับ จะกลับมา สิบ บาทแล้วมั้งครับนี่ เอส พี อาร์ ซี แล้วก็ เอส โอ นะครับ โรงกลั่นเล็กเนี่ยครับ ผมก็ชอบนะครับ ลงทุนไม่เยอะได้จำนวนหุ้นเยอะนะครับ และแนนเฮาส์ขึ้นมายืน แปด บาทนะครับ จากวันนั้น เจ็ด บาทกว่าๆเจ็ดบาทเจ็ดสิบ นะครับ อ่าวิเทพมามานะครับ พอร์ตนะครับ พอร์ตมีการเพิ่มทุนนะครับ หุ้นพอร์ตจะเพิ่มทุนนะครับ เพิ่มทุนนะครับ ผมเตรียมเงินให้แล้วนะครับ พอร์ตนะครับ อีออนบาทห้าสิบเอ็ด หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด บาทนะครับ อีออนนะครับ แป๊บเดียวกลับมา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด แล้วนะครับ อีออน เอ ดับเบิลยู ซี สี่เจ็ดหก นะครับ ของเสียของคุณเจริญนะครับพทสผมีเทมขายมานะครับ ตอนนี้กองทุนกอง REIT บางตัวนี้น่าสนใจนะครับ แปด เก้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ครับ วันนั้นเผลอแป๊บเดียว ซี พี เอ็น จี ซี นะครับ ซี จี นะครับ กระโดด สี่สิบ ตังค์ สี่สิบ ตังค์เลยนะครับ จากที่ซื้อไป สิบ บาท สามสิบ ตังค์แล้วนะครับ รับปันผลไปแล้วนะครับ อ่า ทูเขียวมี เค ดี ซี ซื้อกลับนะครับ เค ดี ซี ลงไปเกือบ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก บาทนะครับ ขึ้นมาเหมือนไม่เป็นไรเกิดขึ้นครับ สเตคอนลงไป สิบ บาทนะครับ งวดที่แล้วนะครับ ตอนผมถอดใบหุ้นนะครับ ตอนนี้ขึ้นมา สิบหก บาทนะครับ เอ แซ มาครับวันนี้ เอราวันวันนี้นิ่งๆนะครับ เอราวันลงไป สอง บาทนะครับ เร็วมากครับ ขึ้นมาจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ อีออนมา อีออนมีขายนะครับ อีออนสภาพคล่องจะน้อยนะครับ เอาละครับ วันนี้ก็เท่านี้นะครับ ก็ขอให้ท่านโชคดีเช่นเคยนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงและเสียว ผู้ลงทุนโปรดระมัดระวังเงินในกระเป๋าของท่านเองนะครับ ซื้อเองเทรดเองกำไรเองนะครับ ไม่ต้องเชื่อใครนะครับ ตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับ เงินของเราเองกำไรเองขาดทุนเองนะครับกำไรก็มีความสุขนะครับ ขอให้ท่านโชคโชคดีนะครับ สวัสดีครับ